พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง กราบนมัสการท่านพระครูโสพลสมณกิจ หลวงปู่บุญจันทร์ ดำศีลคุโน วัดป่าสิริศีลคุณ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโร ครูบาไก่ วัดป่าปฐมเทวราม ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น และสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผมคนลูกลำชีขอนำพาทุกท่านมารับชม ภาพพิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระประธาน และรูปเหมือนบูรพาจารย์จำนวน สี่ องค์ ณ วัดป่าสิริศรีลคุณ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดสาขาหลวงปู่ศรีและหลวงปู่ดำ โดยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งพิธีพุทธาภิเษกสมโภชองค์พระประธานและรูปเหมือนบูรพาจารย์ทั้งสี่องค์ในครั้งนี้ ได้มีพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโรครูบาไก่ได้เดินทางเข้าร่วมพุทธาภิเษกที่สำคัญในครั้งนี้ด้วย จึงขอนำเสนอให้พุทธศาสนิกชน ญาติธรรมญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหา ทุกท่านได้ติดตามรับชมบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และรวมไปถึงในส่วนของท่านพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโรครูบาไก่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับภาพคลิปวิดีโอนี้ ผมคนลูกlamcheeขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันเฉกเช่นเคยเหมือนเดิม ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมไปถึงในส่วนของบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และพระครูบาไก่ จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ